นะคะ ค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่มาร่วมงานของเรามากมายเลยต้องขออภัยหากไม่ได้เอ่ยนามท่านใดท่านหนึ่งนะคะ เอาวันนี้กันนะ มันยังไงปีหน้าดอนสักไปอยู่ท้ายสุดนะคะพอได้นะคะใช่ไหมแม่ แม่ไม่ได้ทิ้งคนที่บ้านใช่ไหมคะเออนี่ไงเขาเขาเลยใจเย็นเขามาด้วยกัน
อ่า
น่าเรียนมากเลยพอมาไหมคะ
นี่ <laughs> นี่ผออยู่ครับ
พอดีไม่ใช่คนแถวนี้ค่ะพอสวัสดี
แน่นอนนะ
มิสแกรน มิสแกรนเห็นไหมเนี่ยคนที่เขาอารมณ์ดีเขาจะไม่แก่ไหม
มา ถูกต้องครับถูกต้องเอา เชิญครับ
ตั้งแต่ป
ปหกอ่า
หก รับนักเรียนอยู่ใช่ไหมคะตอนนี้อ่า ใครสนใจให้ลูกหลานไปเรียนไปสมัครก็ได้ที่โรงเรียนอนุบาลขวัญ
อืม แล้วก็ชมรมชาวอีสานอำเภอดอนสักด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับร่วมกัน
ค่ะคนดีสำคัญกว่าทุกสิ่งนะคะ
ต่อไปครับ
ถัดมาค่ะ
ครับ
ศูนย์เรียนรู้
อ่าร่วมกับชุมชุมชนบ้านช้างนะครับผู้ช่วยสมเกียรติแถวบุตรนะอยู่ด้านหลัง
ร้องได้อยู่ท่อนเดียว ลำดับต่อไปเพลงที่สิบสี่นะ การสักค่ะ
ฮอดบ่าวไทย ย้านเดย้านใจอ้ายสิลืมสาวลาว ลมบอย
งามเหลือน้ำแม่น้ำตาปี รอยกองอร่อยที่นี่แหล่งอา
ทางยาว สังมุนี นะท่านผู้ใหญ่โสธรสังมุนี
ค่ะลำดับที่ห้าสิบหกแล้ว
ห้าสิบ โอ้นะ
คุณแม่รถจอดตรงไหนอ่ะ
โอ้ดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับแล้วก็น่ารักกันทุกคนเลยอ่าเปิดเต็มที่ครับเปิดเปิดเพลงมีเพลงไหมมีเพลงไหมมีเพลงเอาเปิดเลยเปิดเลย
ค่ะเราสองคนค่ะพี่และน้อง
<laughs>
นำโดยท่านผู้ใหญ่ราวียืนนานครับนี่วันนี้มาสวยงามกันเลยทีเดียวสำหรับพี่น้องชาวบ้านนะครับดอนตะเคียนนะครับ ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมาก ถึงจะ เที่ยงวันตอนบ่ายแก่ๆนะครับตอนนี้ตกค่ำแล้วแต่เราก็ยังยืนสู้นะครับเราก็ยังยืนสู้
จ้าเขาบอกว่า เรารับประทานอาหารอีกแล้วภาชนะนะคะที่อยู่ในมือของท่านนะคะโดยเฉพาะถ้าหากว่าเป็นถ้วยจานที่สามารถที่จะล้างได้นะคะขอความกรุณาให้ทุกท่านนะคะช่วยกันล้างทำความสะอาดนะจ๊ะเพราะขณะนี้เจ้าหน้าที่ทำไม่ทันเนาะนะคะร่วมด้วยช่วยกันนะจ๊ะ